สวัสดีครับวันนี้จะพาไปผ่าโครงสร้างถนนเลียบคลอง สิบสอง อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีที่เกิดการทรุดตัวเป็นทางยาวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับว่าสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรการปรับปรุงซ่อมแซมไปถึงไหนไปติดตามกับรายงานคุณจันยาคงปิดครับ
นี่เป็นสภาพของถนนเลียบคลอง สิบสอง ในตำบลสาราครุ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี ที่ทรุดตัวลงความลึกประมาณ สอง เมตร เป็นระยะทางยาวกว่า เจ็ดสิบ เมตร เมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ยังไม่มีการซ่อมแซม มีเพียงนำแท่งแบรีเออร์มากั้นไว้ ไม่ให้รถขับตกข้างทาง ซึ่งเมื่อทีมข่าวของเราไปสำรวจดูก็เห็นว่ามีรอยแตกของถนนลึกประมาณ สอง เมตร จนมองเห็นโครงสร้างของชั้นดินที่สร้างถนนเส้นนี้ได้อย่างชัดเจน คือจะเห็นชั้นผิวถนนที่เป็นยางมะตอยวัดได้เพียง หก เซนติเมตร ชั้นถัดมาคือหินคลุก อีกชั้นที่เป็นสีแดงคือดินลูกรังรองพื้นทาง ซึ่งทางนายช่างโยธากรมทางหลวงชนบทจังหวัดปทุมธานียืนยันว่าถนนเส้นนี้สร้างได้มาตรฐาน
พาวิบัติก็คือตัว ตัวชั้นดินครับผมชั้นดินของคลองนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
กับดินเดิมของคลอง
แล้วที่ลาดยางนี่ไม่ใช่ทางหลวงมาทำให้
ก็ทางหลวงชนบทนี่แหละครับ
แต่ว่าเราเวลาทำทำไมถึงไม่ไม่เอาเสาเข็มลงไป
โอ้งบประมาณในการทำน่าจะสูงมากถ้ามีเข็มตอกตลอดแนว เฉพาะ เฉพาะงานลาดยางนี่ก็เกือบสิบล้านต่อกิโลแล้วกว้างแปดเมตรเนี่ย
สิบล้านต่อกิโลอะค่ะ
กิโลเมตรหนึ่งนะ
แต่ที่ผ่านมามีการซ่อมแซมอยู่บ่อยครั้ง แต่ไม่ได้วางโครงสร้างเพื่อเสริมความแข็งแรง และไม่มีกำแพงกั้นแนวตลิ่งที่พังลงไป อีกข้อสังเกตหนึ่งเราจะเห็นได้ว่าบริเวณที่ถนนทรุดตัวลงนั้น จะมีท่อผันน้ำจากคลองลอดผ่านใต้ถนนทุกจุดค่ะ นายสนอบุญย่านซื่อ เกษตรกรที่อาศัยอยู่ริมถนนเส้นนี้บอกว่าจำเป็นต้องสูบน้ำเข้าไร่นา ซึ่งก่อนหน้านี้น้ำในลำคลองก็แห้งขอดนานกว่า สอง สัปดาห์ ซึ่งเมื่อวัดรอยน้ำแล้วก็พบว่าแห้งลงกว่า หนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตร
พอน้ำมันอัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยพอเราหยุดวิทย์น้ำปุ๊บเนี่ยน้ำมันก็เต็มอยู่ น้ำมันก็จะซึม รอยต่อ ใช่ไหม พอซึมรอยต่อเพราะมันออกมาไม่ได้เนี่ยมันก็จะซึมรอยต่อออกมามันก็เซาะข้างไปอันนั้นคือส่วนหนึ่ง
ทีมงาน Special Report ได้ตระเวนตามเส้นทางถนนเลียบคลอง สิบสอง ก็พบว่ายังมีอีกหลายจุดที่ทรุดตัวลง ขณะที่ถนนเส้นอื่นเลียบคลอง อย่างคลองระพีพัฒน์ก็เกิดการทรุดตัวเป็นระยะ บางเส้นทางแม้ว่าจะมีแนวกำแพงกั้น แต่ก็ยังไม่ได้รับการซ่อมบำรุง เพราะอยู่ระหว่างการจัดสรรงบประมาณ
โอ้โหหลายเดือนแล้วนะตั้งแต่
ค่ะ
เสร็จใหม่ๆหรือไงเนี่ยน้ำมันจะแห้งหนึ่งจะหยุด
บางเส้นทางมีรถบรรทุกวิ่งผ่านเป็นจำนวนมาก และมีรอยแยกที่อาจเป็นอีกหนึ่งสาเหตุของการทรุดตัวของถนน ที่เจ้าหน้าที่ทำได้เพียงการทำป้ายเตือน หากผู้ขับขี่ไม่ชินทาง โอกาสการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนก็เกิดขึ้นได้ จันยาคงเป็น Special Report รายงาน
มาดูแนวทางการแก้ไขถนนเส้นนี้ครับว่าจะปรับปรุงอย่างไรไม่ให้ไหลทางเกิดการทรุดตัวอย่างที่ผ่านมาได้อีกครับ โดยถนนเส้นนี้อยู่เลียบคลอง สิบสอง ในอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีระยะที่ถนนพังมากที่สุดเป็นทางยาวประมาณ เจ็ดสิบ เมตร แต่เมื่อสำรวจทั้งเส้นพบว่าจุดที่พบรอยแตกของผิวถนนประมาณ สามร้อย เมตร ผู้ที่สัญจรไปมาในช่วงนี้จึงต้องระวังเพราะมีการกั้นแท่งแบรีเออร์เอาไว้ทำให้ผิวถนนที่เคยกว้าง แปด เมตรเหลือเพียงหนึ่งช่องจราจรอาจเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายสำหรับการซ่อมแซมทางผู้อำนวย ชนบทปทุมธานีบอกว่าเบื้องต้นจะซ่อมแซมชั่วคราวเพื่อให้ใช้งานไปก่อนส่วนระยะยาวจะทำโครงสร้างไหลทางด้วยการลงเสาเข็มป้องกันการทรุดตัวคาดว่าใช้งบประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาทครับ ท่านผู้ชมสามารถติดต่อหรือแจ้งเบาะแสผ่านทางรายการ Special Report ได้ตาม Facebook ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้และพบกันใหม่วันจันทร์หน้าวันนี้สวัสดีครับ